สวัสดีค่ะหรือยัง
ค่ะ
เราจะมาทำอะไรคะ
ทำกำไร
ทำกำไรเราจะมาทำอะไรพี่ดา เดี๋ยวเราจะมาทำกำไร DIY ใช่ไหมของน้องนี่คือลูกปัดโอ้โหละลาน
ร้อยแล้วหนูร้อยแล้ว
ฮะอย่าเพิ่งสิบอกเพื่อนๆก่อนมีอะไรมั่งคะ
มีเป็นลูกป่า
มีลูกปัดลายน่ารักมากดูสิเพื่อนๆดูสิ
ขอร้อยเลยนะคะ ขอร้อยเลยนะคะ
ว้าว เดี๋ยวแม่ดูลูกปัดก่อนโอ้ลูกปัดสวยมากอันนี้เอาคนละเส้นใช่ไหมคะเอากำไรใช่ไหม
แม่ที่จริงอยากได้พวงกุญแจ
เอาอันนี้ก็ได้ค่ะลูก
แม่ดูดิมันมีหลายลูกเลย
นี่น่ารักมากเลยนี่ดู
ใส่แล้วนี่
ไหนน้องทำเอารูปอะไรคะ
วงกลมสองหัวใจหนึ่ง
โอเคอ่ะพี่ดาของพี่ดาวอะไร
เย้ เอาเป็นเนี่ยลูกปัดสีดำอันเล็กๆแบบเนี้ย
โอเคทำเลยค่ะทำเลยเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าของใครจะสวยมากที่สุดในโลก ของน้องสวยที่สุดในโลกไหม โอ้โหดูสมาธิ
แม่ขอเก็บเลยได้ไหมแม่หนูจะเอาอันใหม่ที่
ได้ค่ะได้เก็บเลยค่ะถ้าไหนไม่เอาหนูเก็บเลยนะคะ ที่มีสีแบบอันนี้สีพาสเทลใช่ไหมพี่ดาดู
ใช่แล้วค่ะ
ว้าว สีพาสเทลสวยมากน่ารักมากเลย มีของตกแต่งเต็มเลยอ่ะ น้องจะทำอะไรนะ อ๋อพี่ดาวแต่สีดำอีกแล้ว ดูของน้องนี่ดูของน้องสวยมาก
สีสัน
สดใสไหมคะ
น้องเป็นสีสัน
สดใส ดูสมาธิ ใจจดใจจ่อ โอ้โห ดูเราจะดู เดี๋ยวผลลัพธ์ออกมาเราจะมาดูว่าของใครสวยกว่ากันของใครสวยที่สุดคะ
หนู
ของน้องเหรอ ตอนนี้เราอยู่ที่โยโย่แลนด์ศรีนครินทร์
มารอบที่สาม
ฮะ
รอบที่สาม
เอาที่3แล้ว โอ้
รอบที่สาม
มาจนเหนื่อยแล้ว
วัน
ไหน
อาทิตย์
อันนี้อะไร
เยลลี่
เป็นรูปหมี
เยลลี่แบร์
น้องหมี ไม่ว่าอันเนี้ยสวยนะเนี่ยพวกเนี้ยสวยมากเลยสีน่ารักมากเลยเนี่ยมีรูปหัวใจด้วยนะเนี่ย
แม่หนูจะเอาลูกดาว
ลูกดาวเหรอคะไหน
เอายิ้มอ่ะเอายิ้มสีเนี่ยละกัน สวยมาก
สวยมากเลย
เอาสดใส
สวยมากค่ะเล่นเลย ไหนของน้อง โอ้ของเธอทำอะไรเนี่ยคุณลิน คุณทำอะไรของคุณเนี่ยคุณ
เอาดาวแรง ทำศิลปะ
ทำศิลปะ
ศิลปะ ศิลปะน้องทำศิลปะ นี่
ไหนพี่ดาได้ครึ่งทางแล้วเหรอ
ยังไม่ครึ่งเลย
อันนี้ คุณทำเป็นรูปอะไรเนี่ย คุณจินตนาการว่าอะไรมั่งไม่รู้เลยนะเนี่ย
ไม่รู้เลยเอา
คุณใส่แล้วคุณก็เอาออก ตั้งใจมากเด็กคนนี้ ใจจดใจจ่อตั้งใจมาก <laughs> อ้าวคนนี้ก็ใส่สีอะไร
ก็หนูจะเอาแบบนี้สลับกันอย่างละแปดแล้วก็เอาอันนี้มาคั่นเอาเป็นรูปต่างๆมา
อ๋อ โอเคโอเคคุณได้แรงบันดาลมาจากไหนคะ
จินตนาการค่ะ
จินตนาการโอเคแล้วของคุณล่ะคะคุณได้จินตนา
ใครเป็นอะไรกัน แม่หนูเกิดวันที่เท่าไหร่อ่ะ
29ค่ะ
สี
สีเหลือง อ๋อจะเอาตามวันเกิดเธอเหรอคะ วันจันทร์สีเหลืองค่ะ
หนูอยากได้ที่แบบ เป็นแบบพวงกุญแจแล้วก็จะมีที่ติด แม่หลุดแล้วทำไม่ยอมหลุด
อ้าวเอาใส่ใหม่ค่ะเอาใส่ใหม่
เอาใจมา หนูเปลี่ยนลายหนูเปลี่ยนแบบ ข้อ สร้อยข้อมือเป็นแบบนี้
ไหนคะโอเคนี่เนื้อลายของพี่ดา
นี่ แล้วก็ มีชื่อแต่ว่ามันไม่มีตัว A ก็เลยเอาเป็นตัวย่อ
อ๋อ
L กับ E
เป็นละดาแล้วของน้องละลินล่ะคะไหนของน้องอยู่ไหนนะ
ทางเร็ว
ไหนของน้องอยู่ไหน
ของน้องอยู่ไหนของหนูยังไม่ได้แกะออกเลยหนูแกะออกก่อน
อ๋อไหนขอดูของน้องหน่อยดูข้อมือของน้องหน่อยไหนเพื่อนๆไม่เห็นเลย
เห็นแต่ มองไม่เห็นเลยหนูเอาแบบแต่ L L
โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติด
กด subscribe กดติดตามไปด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย